ในคศ 1540 ณ พระราชวังแฮมตันคอร์ตอันหรูหรา เรื่องราวโศกนาฏกรรมของราชวงศ์ที่น่าสะพรึงกลัวกำลังค่อยๆเผยออกมา กษัตริย์ที่มอบอำนาจและเจ้าสาวชาวต่างชาติที่ไร้เดียงสา ความลับที่โหดร้ายซ่อนอยู่ภายใต้ชื่อของความรัก เหตุใดแอนน์แห่งคลีฟส์จึงกลายเป็นเหยื่อที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ราชวงศ์ทิวดอร์ติดตามชมจนจบเพื่อค้นพบความจริงอันมืดมิดที่ประวัติศาสตร์พยายามจะซ่อนไว้ เรื่องราวเริ่มต้นณพระราชวังแฮมตันคอร์ตในปี 1540 เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่แม้แต่นิทานที่บิดเบือนที่สุดในโลก ก็ยังดูอ่อนโยนกำลังค่อยๆ คลี่คลายออกไป ขณะที่ขุนนางในราชสำนักเต้นรำและนักการทูตยิ้มแย้ม สตรีผู้หนึ่งถูกขังอยู่ในฝันร้ายที่ความโหดร้ายของราชวงศ์ได้สร้างขึ้น จุดเริ่มต้นของมันไม่ใช่การทรยศหักหลังหรือการคบชู้ แต่เป็นเหตุผลที่ร้ายแรงยิ่งกว่าในสายตาของกษัตริย์ทิวดอร์นั่นคือพระนางไม่สามารถกระตุ้นความปรารถนาของเขาได้ แอนน์แห่งคลีฟส์เดินทางมาถึงอังกฤษในฐานะเจ้าสาวเพื่อเสริมสร้างความเป็นพันธมิตรของโปรเตสแตนต์และเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งของพระเจ้าเฮนรีที่ 8 ต่อศัตรูคาทอลิก แต่พระนางกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มืดมิดยิ่งกว่า เป็นเครื่องหมายที่มีชีวิตของการดูถูกของกษัตริย์ เป็นสตรีที่เกิดในยุคผิดเวลาผิด และร่างกายที่ผิด เรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่ถูกปรับปรุงให้สวยงามของราชินีผู้โชคดีที่รอดชีวิต แต่มันคือความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับการลดทอนเกียรติที่ถูกคำนวณอย่างรอบคอบ และความโหดร้ายอย่างเป็นระบบ เรื่องราวของกษัตริย์ที่ฉายภาพความเสื่อมโทรมของร่างกายที่เน่าเปื่อยของตนเองไปบนสตรีที่ไร้เดียงสา วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในโศกนาฏกรรมของราชวงศ์ที่เข้าใจผิดมากที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ว่าพระเจ้าเฮนรีที่ 8 เปลี่ยนเจ้าหญิงผู้สูงศักดิชาวเยอรมันให้เป็นเป้าหมายของการเยาะเย้ยและดูถูกได้อย่างไร และพระนางรอดชีวิตจากการถูกลดทอนกีรติที่คนธรรมดาจะทนไม่ได้ได้อย่างไร เมื่อเรื่องราวนี้จบลง คุณจะตระหนักว่าแอนน์แห่งคลีฟส์ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมส่วนตัว แต่เป็นสัญลักษณ์ของการล้มละลายทางศีลธรรมของราชวงศ์ทิวดอร์และของอังกฤษเอง แต่ก่อนที่เราจะเห็นฉากการทำลายศักดิ์ศรีของสตรีผู้หนึ่ง เราต้องเข้าใจอสุรกายที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั้นก่อน ในปี 1539 พระเจ้าเฮนรีที่ 8 ไม่ใช่สิ่งที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไป กษัตริย์หนุ่มที่เคยเป็นนักกีฬาที่น่าหลงใหลในราชสำนักยุโรป บัดนี้เป็นเพียงศพเดินได้ พระองค์ไม่สามารถยืนได้โดยไม่มีเครื่องช่วย และขาของพระองค์ก็มีหนองและเลือดไหลซึมอยู่ใต้ถุงน่องผ้าไหม กลิ่นหอมหวานของการเน่าเปื่อยลอย ตามทางเดินของพระราชวัง ที่พระองค์เดินและข้าราชบริพารเรียนรู้วิธีหายใจทางปาก เมื่ออยู่ใกล้พระองค์ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ที่วิเคราะห์บันทึกที่หลงเหลืออยู่ เชื่อว่าพระเจ้าเฮนรีทรมานจากโรคกระดูกอักเสบ หรือการติดเชื้อในกระดูก โรคนี้ทำให้เกิดความเจ็บปวดที่คาดไม่ถึง และเผยแพร่การติดเชื้อที่เต็มไปด้วยหนองในหลายส่วน เนื่องจากแพทย์ในสมัยนั้นไม่มีความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อแบคทีเรีย สิ่งที่พวกเขาทำได้คือพันบาดแผลและสั่งจ่ายฝิ่น แต่ยาเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจของกษัตริย์ที่ไม่มั่นคงอยู่แล้ว ยิ่งมัวหมองลง ความเจ็บปวดทางกาย รวมกับยาแก้ปวดที่ผสมสารเสพติดทำให้พระองค์กลายเป็นผู้ปกครองที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้ อาการป่วยของพระองค์ไม่ได้ทำลายเพียงความสามารถในการเคลื่อนไหวเท่านั้น แต่การติดเชื้อเรื้อรังยังรบกวนฮอร์โมนและการไหลเวียนโลหิตทำให้พระองค์ไม่สามารถมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสตรีได้อีกต่อไป แต่ความเย่อหยิ่งอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเฮนรีทำให้พระองค์ไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงทางการแพทย์ใด ๆ ได้ พระองค์ไม่เคยยอมรับข้อจำกัดทางกายภาพของตนเอง แต่กลับโยนความรับผิดชอบนั้นไปที่ภรรยาของพระองค์ พระองค์ได้สร้างกลไกป้องกันทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนขึ้นมา มันคือตรรกะที่บิดเบือนที่เปลี่ยนอาการทางการแพทย์ ให้กลายเป็นความบกพร่องทางศีลธรรม ของผู้หญิงนี่คือตัวตนที่แท้จริงของทรราชที่ป่วยไข้ ซึ่งกำลังจะตัดสินแอนแห่งคลีฟส์ร่างกายที่เน่าเปื่อยของพระองค์ โยนความผิดทั้งหมดไปที่สตรีผู้หนึ่ง เพื่อซ่อนความกลัวว่าความเป็นชายของพระองค์ได้พังทลายลง ความผิดเดียวของพระนางคือการไม่สามารถฟื้นฟูความเป็นชายที่แตกสลายของพระองค์ได้ด้วยความปรารถนาเพียงอย่างเดียว ในขณะเดียวกันข้ามทะเลไปยังดัชชีแห่งคลีฟส์ในเยอรมนี สตรีวัย 24 ปีคนหนึ่งกำลังเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพระนาง แอนเติบโตขึ้นมาในราชสำนักของดยุควิลเฮลม์ผู้เป็นพระเชษฐาของพระนาง โดยได้รับการศึกษาภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด พระนางได้เรียนรู้ภาษา ดนตรี และมารยาททางการทูตที่จำเป็นสำหรับสตรีชั้นสูง หน้าที่สำคัญกว่าอารมณ์ และนิสัยนั้นกำลังจะกลายเป็นทั้งความรอดและคำสาปของพระนาง ความสำคัญทางการเมืองของการแต่งงานครั้งนี้ ในการเมืองของราชวงศ์ทิวดอร์นั้นไม่สามารถกล่าวเกินจริงได้ อังกฤษถูกโดดเดี่ยวในยุโรป และถูกคุกคามโดยพันธมิตรคาทอลิก ที่นำโดยฝรั่งเศสและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ การแตกหักของพระเจ้าเฮนรีกับสำนักวาติกันทำให้พระองค์สูญเสียพันธมิตรที่สำคัญ และอาณาจักรของพระองค์อยู่บนขอบเหวของความหายนะทางการทูต จากนั้นความช่วยเหลือก็มาจากเจ้าชายโปรเตสแตนต์ของเยอรมนี และแอนคือกุญแจสำคัญสู่พันธมิตรนั้น พระเชษฐาของพระนางเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในหมู่เจ้าชายลูเทแลนด์ ดังนั้นการแต่งงานครั้งนี้จึงเป็นเรื่องของการอยู่รอดของรัฐ ไม่ใช่เรื่องรักโรแมนติก แต่ในขณะที่นักการทูตกำลังเจรจาสนธิสัญญาการแต่งงานและสินสอดทองมั่น ภายในของพระเจ้าเฮนรีก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอยู่แล้ว กษัตรีที่ครั้งหนึ่งเคยมีความมั่นใจ บัดนี้รู้สึกละอายใจในร่างกายที่แก่ชราของตนเอง และต้องการการยืนยันถึงเสน่ห์ของตนเองอย่างต่อเนื่อง แต่น่าประหลาดที่ร่างกายของพระองค์กลับไม่สามารถปฏิบัติตามการยืนยันนั้นได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่แอนจะเหยียบแผ่นดินอังกฤษ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมก็ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว รอยร้าวเริ่มต้นที่งานศิลปะ ภาพวาดของแอนที่วาดโดยฮันส์ โฮไบจิตรกรประจำราชสำนักได้กำหนดชะตากรรมของพระนางไว้แล้ว โฮไบซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านสัจนิยมที่เย็นชา ได้วาดภาพใบหน้าของสตรีที่ดูสง่างามและมีเกียรติ ในชุดคลุมศีรษะแบบเยอรมันที่หรูหรา ในสายตาของคนปัจจุบันภาพวาดนั้นดูดีและมีเสน่ห์ แต่ความคาดหวังของพระเจ้าเฮนรีพองตัวขึ้นอย่างผิดปกติ จากความต้องการทางการทูตและความต้องการการยืนยันตนเอง กษัตรีมองภาพวาดนั้นอย่างหมกมุ่น สร้างภาพลวงตาที่สตรีในชีวิตจริงไม่มีวันเติมเต็มได้ คนสนิทของพระองค์รู้ว่ากษัตรีต้องการได้ยินอะไร พวกเขาพรรณนาถึงความงามในภาพอย่างไม่หยุดหย่อน ผิวที่งดงามราวกับในภาพ ดวงตาที่ส่องประกายด้วยสติปัญญาและความอ่อนโยน พวกเขาสร้างความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง และนั่นทำให้ชะตากรรมของแอนเป็นคำสาปก่อนที่พระนางจะมาถึงอังกฤษด้วยซ้ำในเดือนธันวาคม คศ 1539 เมื่อคณะผู้ติดตามของแอนมาถึงชายฝั่งอังกฤษในที่สุด พวกเขาแบกรับความหวังของสองประเทศและน้ำหนักของพันธมิตรโปรเตสแตนต์แอนเองก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นราชินีแห่งอังกฤษมาหลายเดือนแล้ว พระนางได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมอังกฤษฝึกภาษา และแม้แต่เรียนรู้การเต้นรำใหม่ๆเพื่อดึงดูดใจกษัตรี หีบสินสอดทองมั้นของพระนางเต็มไปด้วยสมบัติแบบเยอรมัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีของตระกูล แต่การพบกันครั้งแรกที่โรเชสเตอร์ได้ทำลายภาพลวงตาเหล่านั้นในทันที พระเจ้าเฮนรีปลอมตัวเป็นทูตที่ต่ำต้อย เลียนแบบประเพณีราชสำนักที่พระองค์คิดว่าโรแมนติก และบุกเข้าไปในห้องของแอน พระองค์คาดหวังที่จะได้รับการต้อนรับด้วยความประหลาดใจและความยินดี แต่สตรีที่อยู่ตรงหน้าพระองค์ไม่รู้จักพระองค์ และยิ่งไปกว่านั้น พระนางไม่ได้แสดงความตื่นเต้นใดๆต่อการปรากฏตัวของพระองค์ แอนซึ่งเติบโตในราชสำนักเยอรมันที่ให้ความสำคัญกับพิธีการและความยับยั้งชั่งใจ ตอบสนองด้วยความสุภาพแต่สับสน แทนที่จะเป็นความกระตือรือร้น ความเข้าใจผิดนั้น ความแตกต่างทางวัฒนธรรมเล็กน้อยนั้น ได้สร้างรอยร้าวแรกในความสัมพันธ์อันน่าเศร้าของทั้งสอง พระเจ้าเฮนรีต้องการการหลงใหลและการยอมจำนนในทันที แต่สตรีที่อยู่ตรงหน้าพระองค์ต้อนรับพระองค์ด้วยความสง่างามที่น่าอับอาย สตรีที่ไม่คุ้นเคยคนนี้ทำลายตำนานของการเป็นชายที่ไม่อาจต้านทานได้ในจินตนาการของพระองค์ ในขณะนั้นใบหน้าของพระเจ้าเฮนรีก็บิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความรังเกียจของพระองค์ จุดที่หน้าที่ทางการเมืองและความภาคภูมิใจส่วนตัวปะทะกัน แอนไม่ได้เป็นเพียงความผิดหวัง แต่เป็นภัยคุกคามต่ออัตตาของกษัตรี พิธีอภิเษกสมรสต้องดำเนินต่อไปตามกำหนด เพราะพันธกรณีทางการทูตบังคับไว้ แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาการใส่ร้ายอันโหดร้ายของพระเจ้าเฮนรีก็เริ่มต้นขึ้น เสียงกระซิบแพร่กระจายไปในทันที ข้าราชบริพารที่เคยยกย่องการแต่งงานกลับกระซิบว่าเจ้าสาวเป็นชาวต่างชาติเกินไป ไม่รู้มารยาทอังกฤษ ไม่เหมาะสมกับรสนิยมที่ประณีตของกษัตรี นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือ มันคือละครทางการเมืองที่ถูกคำนวณไว้ทั้งหมด เป็นการแสดงที่จัดขึ้นเพื่อหาเหตุผลให้กับการไล่ความสามารถของกษัตรี วันที่ 6 มกราคม คศ 1540 พิธีอภิเษกสมรสจัดขึ้นราวกับเป็นงานศพด้วยความเศร้าที่สวมหน้ากากของการเฉลิมฉลอง พระเจ้าเฮนรีสวมชุดทองคำและดูหรูหรา แต่ร่างกายของพระองค์กำลังเน่าเปื่อยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แอนสวมชุดคลุมที่สวยงาม แต่ชุดนั้นก็ไม่สามารถซ่อนความรังเกียจของกษัตริย์ได้ ท่ามกลางกำแพงหินโบราณของเวสต์มินสเตอร์แอบบี ทูตต่างชาติพยายามอ่านความไม่พอใจที่ละเอียดอ่อนของกษัตริย์ ท่ามกลางทั้งหมดนั้นแอนยังคงรักษาศักดิ์ศรีไว้ได้ แม้ว่าความอับอายจะถาโถมเข้ามา พระนางก็ยังคงรักษาหน้าที่ของพระนางตามมารยาทของราชสำนักเยอรมัน แต่พระนางไม่รู้ว่าราชสำนักอังกฤษโหดร้ายเพียงใด การแต่งงานในวันนั้นไม่ใช่พรแห่งความรักหรือการเฉลิมฉลองการรวมกันทางการเมือง แต่มันคือพิธีกรรมที่โหดร้ายของการทำลายบุคลิกภาพของสตรีในที่สาธารณะ ในคืนนั้น ห้องบรรทมของราชวงศ์กลายเป็นเวทีแห่งความอับอายพระเจ้าเฮนรี ซึ่งบัดนี้ใกล้เคียงกับศพมากกว่ากษัตริย์เดินเข้าสู่ห้องหอด้วยสีหน้าเย็นชา ราวกับกำลังเดินไปสู่การประหารชีวิต ขาของพระองค์ถูกพันด้วยผ้าพันแผลที่มีกลิ่นเหม็น และหนองซึมออกมาบนผ้าปูที่นอนผ้าไหม พระองค์หันความรังเกียจของตนเองไปที่แอน ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักแสดงที่สมบูรณ์แบบ ที่ทำให้ราชสำนักทั่วยุโรปหลงไหล บัดนี้ต้องเผชิญหน้ากับความอ่อนแอของตนเองต่อหน้าสตรีผู้หนึ่ง ความผิดของพระนางคือการอยู่ในเวลาและสถานที่ที่ไม่ถูกต้องเท่านั้น พระเจ้าเฮนรีที่ไม่สามารถยอมรับการเน่าเปื่อยของตนเองได้ ได้สร้างเรื่องราวหลอกลวงเกี่ยวกับความไม่เพียงพอของผู้หญิง เรื่องเล่าที่เป็นเท็จนั้นจะดังก้องไปในตำราประวัติศาสตร์เป็นเวลาหลายศตวรรษ พระองค์บ่นกับที่ปรึกษาของพระองค์ ใส่ร้ายร่างกายของแอน สร้างเรื่องราวที่แต่งขึ้นเกี่ยวกับกลิ่นตัวของพระนาง และอ้างว่าธรรมชาติแบบต่างชาติของพระนางได้ทำลายปฏิกิริยาทางเพศตามธรรมชาติของพระองค์ คำโกหกของพระองค์ถูกกระซิบในห้องบรรทมของกษัตริย์และออกไปยังราชสำนักผ่านปากของผู้ประจบสพลดังนั้น ศักดิ์ศรีของสตรีผู้หนึ่งจึงกลายเป็นความบันเทิงของราชสำนักที่เจริญรุ่งเรือง บนความโชคร้ายของผู้อื่น การทำลายกีรติของแอนอย่างเป็นระบบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และยิ่งอาการป่วยของพระเจ้าเฮนรีแย่ลงเท่าใด ความเร็วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ความหมกมุ่นของพระองค์ในการหาแพะรับบาปก็ยิ่งสิ้นหวังมากขึ้นเท่านั้น ทัศนคติของราชสำนักต่อแอนเผยให้เห็นถึงความโหดร้าย โดยเนื้อแท้ของราชวงศ์ทิวดอร์ภายในไม่กี่วัน หลังพิธีอภิเษกสมรสข้าราชบริพารที่เคยแข่งขันกัน เพื่อเอาใจพระนาง บัดนี้เยาะเย้ยพระนางโดยเลียนแบบสำเนียงเยอรมันของพระนาง การที่พระนางไม่คุ้นเคยกับขนบธรรมเนียมอังกฤษกลายเป็นหลักฐานของราชินีที่ไม่มีความสามารถ แม้แต่รสนิยมในน้ำหอมของพระนางก็กลายเป็นเป้าหมายของการเยาะเย้ยและเสียงหัวเราะ สตรีที่กระซิบและหัวเราะเยาะอยู่ด้านหลังพัดที่สวยงาม คนสนิทของพระนางไม่ใช่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานอีกต่อไป แต่เป็นสายลับและผู้ทำลายล้าง พวกเขารายงานทุกการกระทำของแอนและกระตือรือร้นที่จะหาข้อบกพร่องของพระนาง พวกเขากระซิบยาพิษใหม่ๆ เข้าหูของกษัตริย์ทุกวันราวกับผู้ทรมาน ทำให้ราชินีกลายเป็นนกที่โดดเดี่ยวที่ติดอยู่ในรังงู วิธีเดียวที่พระนางจะอยู่รอดได้คือการทนต่อการลดทอนเกียรติที่ดำเนินไปทุกวันทุกการเคลื่อนไหวของพระนาง ถูกใช้เป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ถึงอิทธิพลต่างชาติที่เสื่อมทราม ข้าราชบริพารของพระเจ้าเฮนรี ทุกคนรู้บทบาทของตนในละครครั้งใหญ่ของการแสดงความไม่พอใจของกษัตริย์ พวกเขาแข่งขันกันเพื่อเอาใจกษัตริย์ที่ไม่มั่นคง ด้วยการสร้างคำดูถูกและข้อกล่าวหาใหม่ๆ ชุดของพระนางเป็นแบบต่างชาติเกินไป ท่าทีของพระนางเป็นแบบเยอรมันเกินไป การมีอยู่ของพระนางดูถูกรสนิยมของอังกฤษ การโจมตีเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเกลียดชังชาวต่างชาติ แต่เป็นละครทางการเมืองที่คำนวณอย่างรอบคอบทั้งหมด เป็นการแสดงที่จัดขึ้นเพื่อให้เหตุผลแก่กษัตริย์ในการหาเหตุผลให้ความล้มเหลวของตนเอง แอนไม่ได้ใช้เวลานานในการเปลี่ยนจากราชินีเป็นแพะรับบาปภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ พระนางกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากอิทธิพลต่างชาติ นอกราชสำนักข่าวลือแพร่สะพัดสตรีชาวเยอรมันโดยเนื้อแท้ไม่เหมาะสมกับบุรุษชาวอังกฤษ และกวีก็แต่งบทกวีเพื่อสรรเสริญความเหนือกว่าของสตรีที่เกิดในอังกฤษ ตามความต้องการของกษัตริย์ การรณรงค์โฆษณาชวนเชื่อครั้งใหญ่นี้มีวัตถุประสงค์2ประการ ประการแรกคือเพื่อทำให้การปฏิเสธของพระเจ้าเฮนรีเป็นเรื่องปกติ และประการที่2คือเพื่อเตรียมความเห็นของสาธารณชนสำหรับการฟ้องร้องการเป็นโมฆะของการแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการดูถูกในที่สาธารณะคือความเจ็บปวดส่วนตัว แพทย์หลวงถูกสั่งให้ตรวจร่างกายของแอนตามพระบัญชาของพระเจ้าเฮนรีเพื่อค้นหาข้อบกพร่องของพระนาง การรุกล้ำความเป็นส่วนตัวอย่างใกล้ชิดนี้เกิดขึ้นภายใต้หน้ากากของความจำเป็นทางการแพทย์ แต่มันเป็นการดูถูกที่เลวร้ายที่สุดที่กระทำต่อสตรีที่ครั้งหนึ่งเคยมาถึงอังกฤษในฐานะแขกผู้มีเกียรติ รายงานจากการตรวจเหล่านี้ถูกบิดเบือนอย่างละเอียดเพื่อให้สอดคล้องกับการกล่าวอ้างของพระเจ้าเฮนรีและถูกใช้ในภายหลังในบันทึกของราชวงศ์เพื่อเป็นหลักฐานว่าแอนเป็นราชินีที่ไม่เหมาะสม แพทย์ที่กลัวแม้แต่จะบอกใบ้ว่าสุขภาพของกษัตริย์มีปัญหาก็กลายเป็นผู้ร่วมมือ พวกเขาโยนความรับผิดชอบต่อความเสื่อมโทรมของกษัตริย์ไปที่ปัจจัยภายนอก พวกเขาวินิจฉัยว่าแอนมีโรคที่ไม่เป็นความจริง กล่าวอ้างว่าอารมณ์ขันแบบเยอรมันและพฤติกรรมการกินแบบต่างชาติได้ทำลายความมีชีวิตชีวาเดิมของกษัตริย์ ความเห็นทางการแพทย์ที่ไร้สาระเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความเชี่ยวชาญในราชวงศ์ทิวดอร์ยอมจำนนต่อความจำเป็นทางการเมืองได้อย่างไร อาการป่วยของพระเจ้าเฮนรีก็ถูกติดตามในเอกสารทางการทูตด้วย บันทึกเหล่านั้นบรรยายถึงความโดดเดี่ยวที่เพิ่มขึ้น และการกระทำที่ไม่แน่นอนของพระองค์อย่างชัดเจน ในปี 1540 ทูตต่างชาติรายงานว่าพวกเขาต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮนรี นี่คือเพื่อปกปิดกลิ่นเหม็น ที่มาจากบาดแผลของพระองค์ข้าราชบริพารอังกฤษ สร้างพิธีกรรมที่ซับซ้อนเพื่อรักษาระยะห่างที่เหมาะสมคณะรับใช้กษัตริย์และตลอดเวลา ความรับผิดชอบต่อร่างกายที่เน่าเปื่อยของกษัตริย์ก็ถูกโยนไปที่แอนเพียงผู้เดียว ในขณะที่แอนต้องทนต่อความอับอายในที่สาธารณะราวกับถูกตรึงกางเขน สายตาของพระเจ้าเฮนรีก็มองไปยังที่อื่นแล้ว เป้าหมายใหม่ของพระองค์คือหญิงสาววัยรุ่นแคทเธอรีน ฮาวเวิร์ด ความเยาว์วัยและความอ่อนประสบการณ์ของเธอให้การยืนยันที่ความภาคภูมิใจที่บาดเจ็บของพระเจ้าเฮนรีต้องการอย่างยิ่ง แคทเธอรีนที่ยังเด็กมากรู้สึกท่วมท้นด้วยความสนใจของกษัตริย์ และในที่สุดก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้การลดทอนเกียรติเสร็จสมบูรณ์ พระเจ้าเฮนรีเริ่มตามล่าราชินีองค์ที่ 5 ของพระองค์ ก่อนที่การแต่งงานครั้งที่ 4 จะถูกประกาศให้เป็นโมฆะอย่างเป็นทางการ แคทเธอรีน ฮาวเวิร์ดเป็นขั้วตรงข้ามกับแอน ถ้าแอนเป็นผู้ใหญ่ เธอเป็นเด็ก ถ้าแอนเป็นชาวต่างชาติ เธอเป็นชาวอังกฤษ ถ้าแอนมีความรู้และได้รับการศึกษา แคทเธอรีนก็ไร้ประสบการณ์ การมีอยู่ของเธอเองกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ปฏิเสธคุณค่าของแอน และพระเจ้าเฮนรีทำให้ราชินีคนปัจจุบันรู้สึกถึงการเปรียบเทียบนั้นอย่างชัดเจน ผู้สังเกตการในราชสำนักบันทึกว่าใบหน้าของกษัตริย์จะสว่างขึ้นทุกครั้งที่แคทเธอรีนปรากฏตัว ในขณะที่ท่าทีของพระองค์เมื่ออยู่กับแอนกลับเป็นทางการและเย็นชามากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเรื่องราวของแอนแห่งคลีฟส์ภรรยาที่ถูกลืมของพระเจ้าเฮนรีที่ 8 แม้ว่าพระนางจะรอดชีวิตจากการแต่งงานที่ปราศจากความรัก แต่พระนางก็ถูกกักขังอยู่ในการลดทอนเกียรติและการสมคบคิดไปตลอดชีวิต พระนางไม่ใช่แค่เหยื่อ แต่เป็นสตรีที่เข้มแข็งที่รักษาศักดิ์ศรีไว้จนถึงที่สุด ท่ามกลางความมืดมิดของอำนาจ คุณคิดว่าอย่างไร แอนโชคดีที่รอดชีวิตมาได้ หรือเป็นสตรีที่น่าเศร้าที่สุดที่สูญเสียเกียรติไป โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณ เราขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการรับชมจนจบ โปรดกดถูกใจ ติดตาม เปิดการแจ้งเตือนและแชร์ในวิดีโอหน้า เราจะเผยความจริงที่ถูกลืมในประวัติศาสตร์ด้วยกัน